สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มานอนนานะครับ กินหมูกระทะนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงเขียดครับ ดูนะครับ อันนี้ชุดละแค่ 299 เองนะครับ กับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับ นู่นดูที่นั่งครับ บรรยากาศ เสียงเพลงเสียงเขียดร้องปนกันนะครับ นี่ที่พักเราครับ เราอยู่ที่ไหนนะ ภูผาม่านฮิลล์ ภูผาม่านฮิลล์นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งนานะครับ มีแต่เสียงเขียดนะได้ยินไหมครับ เสียงเขียดนะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ กิน เนื้อย่างเสร็จนะครับ นั่งย่อยอาหารนะครับบรรยากาศ กลางทุ่งนาครับ